สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายษรสิพาพี่น้อง นี่ มาขุดมันในหัวมันในหัวมันนะคะ นี่หัวมันเลือดหรือหัวมันอีหยังยายกรยายษรก็แฮงแต่บ่ฮู้ มาแล้วจ้า สวัสดีพี่น้องแน่ยายกร
สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาขุดมันด้วยจ้า
<laughs>
เบิ่งดูดิ
โอ้ย
ยายกรเอาไปขาย
พี่น้องเอ้ย ยายษรสิ อันนี้นั่งก็บ่ได้เด้อนี่ ยายษรก็ยืนเอาได้นี่ สิถ่ายยายกรเนี่ย เอ้า พี่น้องเห็นหัวมันยัง <laughs> เฮ้ย เบิ่งติล่ะ พู้น พี่น้องจ๋า ยายกรเอ้ย คือใหญ่คักแท้ ฮะ เอาเสียมลูกพี่น้องเบิ่ง โอ้ยน้องเอ้ย ไก่กระเด็นกับหมานี่เนาะ
อีไหมไหม
นี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย อุ้ย เขินมันหยัง ยายกร มันเห็บบ่
มันเลือด
มันเลือด มันเลือด แม่นขูดให้พี่น้องเบิ่งมันเลือดบ่ เออ แม่นอยู่ มันเลือดพี่น้อง นั่น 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 สับเอาขวดมาเลยเป็นหยังอีน้อง ครับ สับเอาขวดมาเลย เออ นั่น วิธีการขูดมันของยายกร โอ้ย ยายษรก้มบ่ได้ อย่าว่าเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> เบิ่งหัวมันใหญ่เนาะ ถอกกระด้งพูน พูน ขวนมันอยู่พูนนะพี่น้องพูน นี่
นี่อันเก่า
นี่อันเงียงมันนี่ แม่นบ่ยายกร นี่ นี่เงียงมันนี่ สันหลัง
เก่ามันก็เหี่ยว
มันคือขึ้นโจโดเจเดจังซี่นี่นะ นี่ นี่
โอ้โห
ปาด พี่น้องมาเอาไป อู้ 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 ยายกรยังหัวใหญ่แท้ โอ้ โอ้ คือโยนจังซั่น <laughs> เอาแค่อันนี้ก็พอ นี่ตัวเงียงๆ มันสิผุบ่ เออ เอาตัวนั้นออกให้เบิด
บ่ บ่
นี่ในเธอเอาออกให้เบิดนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันเลือดนะ ยายษรจะไปต้มกิน
อันนี้นี่ ข้าหากบักกูด
สับเอาเลย เออ จังซั่นตัวกึ่งเอา เออ นั่น
เอาวะ
โอ้ย เออ งามจุล่ะพี่น้อง ดู ดู บ้านคุณแม่หวานยายติ๋วมีบอนมาเอาไปปลูกด้วยจ้าเด้อ นั่น แม่หยังล่ะเธอ
หัวมันนี่
หัวเก่าบ่
นี่หัวนี่
โอ้
สิสับบ่ได้ แต่ว่าลงลึก โอ้ หุ่นสับขาดอีกพี่น้องเอ้ย
อุ้ย แต่มันงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาคู่มาใส่เลย
เอาเขาไปต้มบ่ เอี่ยวไปเฮ็ดหวาน
เออ เอาไป เออ เออ เดี๋ยวสอนถอยถอยก่อน
เอาไปหวาน หน่อย เออ อีตุ้ยเอาไปต้ม เต็มกระคู่ละ ไอ้แจ๋วเอาไป
<laughs>
ไอ้บักตอม ไอ้แจ๋ว
เอาไปให้
บักตอม ตอมต้ม
เต็มคูแล้วพี่น้องยังบ่ทันเบิดได้พี่น้องนั่น
อ้อม
ยังอีกเด้นั่น ถมไว้ก่อนถมไว้ก่อนมื้อหลังค่อยเอาไปหยังมันหลายกระดอกเก็บไว้ลูกมันให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ นี่ทั้งหัวเธอนี่เต็มอยู่นี่ลูกมันน่ะ นี่ เก็บมาให้พี่น้องเบิ่งมันกินแซ่บได้ เออนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ <coughs>
สมัยแต่กี้ดังไฟยามหนาวเอาหำมันนี่แหละพี่น้องไปโตะไปหมกกิน
เออ เออนี่ล่ะสิพายายกรหมกกินจักหน่อยมื้อแลง บ่ได้ไลฟ์สดจักเทื่อพู้น พี่น้องอีหลีอาลาอยู่ เด้อคุณยายเอาไปปลูกเด้อจ้ะ เต็มคุแล้วเห็นบ่พี่น้อง
ถึงยามเวลาสิไปโห
แต่ว่าตอนนี้มันอันโตอัดขึ้นเงียงๆคู่ๆน่ะมันเอาบ่ได้บ่ติ
เอาไหนคือกัน
บ่ป้าแตนเอาบ่ได้ป้าแตนบ่ปลูก
ในเบิดแหละเอาขึ้น
อ้อ
ลงดินบ่ได้ดินมันแกน
บ่ มองต้นบักกูด
ก็มีกันหนึ่งต้นอยู่พุ่น
บ่
เฮือน โอ้
ต้นนี้ก็หน่วยบักสมล่มบ่เธอนี่ เป็นหน่วยๆอยู่พี่น้องบักสมล่มหรือบักสมเสียวเกี่ยวกันเขาว่า
เที่ยว
<laughs> บักสมล่มหรือบักสมเสียวเกี่ยวกันอยู่ทางใดน้อ
โอ้ทุกคนเที่ยวผม
ถึงหัวน้องว่าบ่เนาะดกจนว่าดกจนว่าแม่พี่น้องหนวด
เต็มไปเลย เอาเที่ยวมาก่อเอา
หำมันนางดกดกแหมทั้งบ้านยายสอนเอิ้นหำเด้อหำมัน
เดี๋ยวไปคิดลึกเด้ออีกคำ
เอ๊ะบ้านเฮาก็เอิ้นกันบักหำบักเทิมอยู่แล้ว เบิ่งยายสอนทกขาบ่ออก ขาอันนั้น ไปยายกรพอแล้วเต็มคู่แล้ว เอาไปต้มเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้หัวกูกับลม
งัวยายสอนไว้นี่ ไปพี่น้อง ออกไปออกไป จักเสียงอีหยังต่อเสียงอีหยังปีใหม่ว่าสิทายทำให้พี่น้องอันนั้นได้เบิ่งแน่ก็อู้ยเสียงเพลงหลายไหมพี่น้อง เสียงเพลงว่าสั่นสนั่นพาดโพดอยู่ โอ้ยเริ่มบ่ได้เฮ็ด ยายกรขุดต่ออยู่บ่นี่เบิ่งไปเบิ่งอีกเบิ่งพี่น้องไป
บ่มันอยู่ในห่างใหม่เลยบ่นี่
โอ้ยยายกรว่ามันอยู่ในหากใหม่พี่น้อง
เขาอยู่นี่โอ้ย
ขุดอยู่คนมาพุ่น
รับอะไร
เสียดายบ่
เออ
เออหัวบักใหญ่หนึ่งพุ่น สิหิวมาได้บ่ล่ะ
โอ้ย
<laughs> อุ้ย เต็มคุ เต็มคุ เต็มแข้ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ดู ดู อุ้ย หลายคัก
นางจะปลาสะดุ้ง
ยายกรมาฮอดมันก็มาล้างละพี่น้อง สิล้างให้หลานเพิ่น
อ่ะ ลิ้นออก
หัวใหญ่กระดอกกระเดียเนาะ
ขาวชั่ว
เออ คือสิผุดีเนาะ
ต้มไปขายก็ได้ บ่รู้คน
ล้าง ล้าง ล้างไปไว้ให้มันเอาไปพุ้นล่ะ เบิ่งหัว หัวหน่อยๆ ของยายสอน ปัดว่าเขียงเอาโลดเนาะ
ที่ยายสอนว่าแม่นหยังล่ะ เนาะ มันอยู่ข้างดินข้างล่าง บ่ฮู้ว่ามันอยู่ลึก ว่าแต่อยู่ตื้น
ๆ มาเด้อพี่น้อง มาแบ่งเอาไปเด้อ มันเลือด มันเลือด ต้มลองกินเบิ่งแหน่บ่ของเฮา
ต้มบ้า
แต่เอาไปฝากคนอยู่กรุงเทพฯนะ เขาบ่เคยได้กินมันนี่จักเทื่อเนาะ คุณยาย มาเอาไปอันนี้เด้อจ้า คุณยายจ๋า สุขุสุคนสมองสมอนเด้อนี่
บ่ได้ขุดมันตะคู่
ของแซ่บเด้อจ้า ของแซ่บ
มันตะคู่บ่ได้ขุดบ่เทื่อ จะดีสแกนเลยอะ มีเวลา งัวออกตู้ก็มีเวลา
พุ่นออกเลือกเลย เออ อันนี้แล้วเฮ้ย พุ่นออกเลขแดงยังครึ่งเลยเธอน่ะ
ไอ้
พุ่น นั่น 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 นั่น
นี่
เออ นั่นได้แดงๆ เป็นเลขแล้ว
เต้ซื้อเอาอะ โตเกียว สี่
สาม
เด้เลขสี่
43
43
43 เนาะพี่น้องเนาะ นี่หัวนี่ก็เป็นใหญ่คัก
เก้าเก้าก่อน
บ่แซ่แล้วไปต้มหมูมันเองอ่ะ ต้องเทพุ่น
หัวมันจะเป็นหูต้ม
อย่าสิบ่หูต้ม
ให้มันไปเลย
พี่แน่ โอ้ พี่แน่ก็ได้ พี่น้อง อยู่มานี่เด้อจ้า จบคลิปเลยเด้อจ้า พี่น้องจ้า มีแต่อันงามๆ ให้คุณยายมาเอาไปต้มซอยกันเด้อ นู่น มันบอกนะ แค่นี้ละจ้า คิดฮอดสุขุสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อ
ขุดหม่องใดคือบ่สับไว้